นั้นดิที่พี่อะที่พี่อะแล้วพี่มาเล่นกับน้องอ้าวมันไม่มีคน
ทำไม
<coughs> ลูกหมูอ่ะหนึ่งสองสามทำไงคะเฮ้ยลุงต๋องมาแล้วลุงต๋องมาแล้วอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะติ๊บติ๊บติ๊บ <chuckles> อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะป๊าบป๊าบป๊าบ <chuckles> ลูกหมูทำไงลูกใครแกล้งน้องใครแกล้งน้องใครแกล้งน้องอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยใครอ่ะใครอ่ะอุ๊ยสัตว์อุ๊ยเอาละ
เป็นไรนั่งคนเดียวเนี่ยฮะ
<chuckles>
มันมีปัญหาชีวิตอะไรหนูนั่งคนเดียวอย่างเงี้ยอ่าโดยจับไม่ได้ถือไม่ได้เออ
ใครคะ <chuckles> เมื่อคืนเมื่อคืนแม่จะจับอาบน้ำนะหนีไปอยู่กับลุงต๋องไม่ยอมอาบน้ำ
เอ๊ะหาหมอนนะเห็นป่าวเนี่ยเออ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 หาหมอนเจอด้วยเหรอไหนขอขอหน่อยขอหมอนหน่อยขอหมอนขอขอยืมก่อนแป๊บนึงขอยืมก่อนแป๊บนึงขอยืมแป๊บเดียวอ่าคืนมาคืนไปอ่าคืนไป
<chuckles> ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ค่ะไม่ให้ค่ะนั่นลุงต๋อง
ขอยืมหน่อยขอยืมหมอนหน่อย
ลุงต๋องลุงต๋อง
ว่าอือหืออือหือรักมากอือหือรักมากหมอนได้ไปรักจังเลยขอยืมหน่อยได้ไหมขอยืมแป๊บนึงได้ป่ะ
<laughs>
ว่านขอยืมแป๊บนึงได้ไหมของต่องยืมแป๊บนึงได้ป่ะ
อืม
ได้ป่ะขอยืมแป๊บนึงได้ป่ะได้ไหม
<laughs> อ่ะงัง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 ด้วยงัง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 ด้วย
อะไร อะไรติดหัว
<chuckles> ดูดูดูงับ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 ด้วย
ไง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  ด่าอะไรเนี่ยฮะ
ไม่ได้ด่าค่ะบอกดิ <giggles> หนูไม่ได้ด่าค่ะหนูนับเลขค่ะอ่ะหนึ่งสองสามแล้วไงต่อหนึ่งสองสามอ่ะดึบดึบดึบทำไงกระดึบกระดึบกระดึบทำไงลูกกระดึบกระดึบกระดึบไงคะอ่ะกระดึบกระดึบกระดึบ
นะ หัวนี่ยุ่งทั้งวัน
<chuckles>
ไม่มีครั้งไหนที่หัวไม่ยุ่ง
อ้าว
ขอหมอนนะขอหมอนขอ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 
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไม่แย่งค่ะไม่ให้แย่งค่ะอ่ะไม่ให้แย่งค่ะกัดไว้เลยค่ะอ่ะกัดไว้เลยค่ะ
ขอ ขอ ขอ
<chuckles>
รู้จักแย่งด้วยนะอ้วนอ้วนเอ้ยอ้วนชอบแต่นิ้วตีนเนี่ยนิ้วเนี่ยป๊อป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 เป็นไงไม่มีอะไรนิ้วนิ้วของใครขอหมอนนะขอนะขอของของต่องยืมแป๊บนึงได้ไหมขอยืมแป๊บนึงนะ
<chuckles> <laughs> โอ้ยแย่ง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 เลยค่ะอ่ะแย่งเลยค่ะแย่งเลยค่ะไม่ให้ค่ะบอกไม่ให้ค่ะ
เอาขาล็อกไว้ไม่ให้เอาขาล็อกเลยเอาขาล็อกไว้
อ่ะไม่ให้ค่ะ เดี๋ยวลง <laughs>
ดูนิ้วเลย นิ้วนิ้วก็พิ้วเลยนะแหมพิ้วเลย
เอาไม่ให้ค่ะ
ไอ้นิ้วเนี่ยมันเป็นพิ้วเลย
เอาไม่ให้ค่ะ
นะทำไมนิ้วหนูพิ้วเลยฮะ
พี่สาลี่สวัสดีค่ะพี่
ว่า ทำไมนิ้วหนูพิ้วเลยลูก
ติ๊กสวัสดีค่ะ
หนูเห็นปะเนี่ยถามจริง ไม่เห็นนั่งลางว่ะ อ้วน อ้วน เหมือนคนนั่งแบบจะล้มอ่ะจะล้มแต่มันก็ไม่ล้มอ่ะ ล้มไหมอ่ะล้มวะ เออไปจุ่มข้างนู้นเอาหมอนข้างนู้นละ
<laughs> นี่เขาเขาจะมาดูโทรศัพท์เปล่า
ไหนโทรศัพท์ไม่ได้เปิด
เปิดเพลงอยู่ปะ
เอ๊ะเขาดูโทรศัพท์เหรอ
จับมานั่งดีๆจับนั่งดีๆพี่ต๋องจับนั่งดีๆ
ได้ดีได้ดี เขาทำเขาเอง หนูได้ดีลูก
เหมือนเมื่อเช้าอ่ะพอเอียงตัวมาแล้วก็หลับ
อืม ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
พี่หมูนะชิวชิวสวัสดีค่ะ
ทำไมอ่ะ ฮะ อ่ะอยู่ดีก็มาซบ หืม อารมณ์ไหนเนี่ยอยู่ดีก็มาซบ หืม เออ นึกอะไรได้ ว่า
อ้าวลุงต๋องนี่นาไปดีกว่า อ่ะไปดีกว่าลุงต๋องบ๊ายบายนะคะอ่ะลุงต๋องบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายลุงต๋องไงคะ บ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
เออ ตบมือดังนะ ตบมือดังด้วยนะตบมือดังนะ
บ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ตบมือดังด้วย อืม เก่งเว้ยเรียนรู้เว้ย เอาเอาเอาขอโทษขอโทษขอโทษแหมโดนนิดหน่อยเป๋จับดี อ่ะ
พี่หนูน้ำสวัสดีค่ะ พี่อัมอัมพิกาสวัสดีค่ะ
ว่า ขอนะหมอนเนี่ยขอ ขอยืมแป๊บนึง
พี่ติ๊กถามเล่นอะไรกันคะลุงกับหลาน
ไม่แล้วซบเขาทำไมเนี่ย ฮะ มาซบทำไมอ่ะ เดี๋ยวดูขวานะเดี๋ยวดูขวานะหมอน
<chuckles> ขอบคุณสำหรับของขวัญ
อ้วนหมอนอยู่ไหน
ดอกกุหลาบด้วยค่ะ
อ้วนควานหาหมอนสิ อ้วน
ลุงต๋องลุงต๋องเข้ามาหน่อย
อ้วนควานหาหมอน
ไม่เห็นลุงต๋องอะ
น้องนั่งได้ปกติหรือยังคะ
พี่ต๋อง พี่ต๋องเข้ามาหน่อย ไม่เห็นลุงต๋อง
เอาให้ดี อืม อืม อ่ะหมอนเนี่ยหมอน <laughs> นั่งคนเมาเลยโยกซ้ายโยกขวาเอียงไปเอียงมาเอาอ้วน อ้วนไอ้ อ้วน
อืม
ไม่มีอะไรเล่นนะก็หนูมองไม่เห็นใช่ไหมเล่นขาเล่นมือตัวเองเล่นของใกล้ตัว
เจ้าแสบกับคู่ปรับ
เออเป็นไง เมื่อก่อนนั่งไม่ได้เดี๋ยวนี้นั่งได้โคตรนานเลย อันนี้อีกใบหนึ่ง
ตอนนี้น้องอายุหนึ่งขวบกับประมาณสองเดือนค่ะ
อันนี้อีกใบสองใบเลยอ่ะคนเดียวสองใบอ่ะเออ
พี่ต๋องเข้ามาหน่อยดิ
คนเดียวสองใบเลย
พี่ต๋องเข้ามาหน่อยดิ มันไม่เห็น
คนเดียวสองใบเลย
ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ
นั่งเล่นได้นะคนเดียวนะ นั่งเล่นได้คนเดียวคนเดียวนะ โอ้วันโอ้นั่งเล่นได้นะคนเดียว
<chuckles> เหมือนใช่ไหมพี่ เหมือนเขามองเห็นเลยเนาะ เหมือนเลย ภาวนาทุกคนภาวนาขอให้มองเห็น อะไร
ใช่ป่ะ
ทำไม
เออ
คืออะไรอ่ะ
มันกดออกไปแล้วมันก็เข้าใหม่
<laughs> ทำไมอ่ะมันต้องยาวต่อต่อกันเหรอ
ประมาณหก
อ่ะโอเคเอาไหม
อืม มันเคี่ยวขอหอมทีไหมขอขอ
พี่ฝนดีสวัสดีค่ะ น้องน่ารักจังค่ะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ
สองใบเอาคนเดียวเลยสองใบหมอนอ่ะ ทำไมอ่ะอ่ะละเริ่มมีอาการแล้ว ลุงต๋องเริ่มอยู่ใกล้หนูเริ่มมีอาการแล้ว เริ่มมีอาการแล้ว
สวัสดีจ้าน้องอ้วน
เริ่มอยู่ใกล้เริ่มมีอาการแล้วใช่ไหม
เขาเห็นน่าจะเป็นแสงอะค่ะพี่
เออเห็นผมรำคาญเลย
แสงอะเขาเห็นนะ
เห็นผมรำคาญแล้วรำคาญผม
ถ้าเป็นแสงอะเขาเห็นนะ แต่น่าจะไม่เห็นแบบ
เห็นผมรำคาญแล้วเห็นผมรำคาญแล้วใช่ไหม
เป็นเป็นรูปเป็นร่างเป็น <coughs>
ไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างหรอกน่าจะเป็นแสงใช่ไหมว่าโอ้ยเห็นเป็นแสงใช่ไหม
เห็นแค่แสงไง
หนูเห็นแสงใช่ป่ะใช่ป่ะไหนบอก เอฟ ซี เนี่ยทำปากไอ้เนี่ยจ๊ะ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 ที่หนูที่หนูทำไหนบอก เอฟ ซี หนูไหนบอก เอฟ ซี ว่าหนูเห็นหนูเห็นแสงใช่ไหม ไหนทำปากไหนทำปากแบบเจ๊ะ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 อะไรอะ ว่า เนอะ นี่ ตรงนี้เนี่ย
คุณนุชจำนงศรีดูน้องทีไรยิ้มตามทุกทีค่ะเอ็นดูน้องขอบคุณมากนะคะ
ว่า อ่ะเอาเลยสองใบคนเดียว นี่อันนี้สองใบ
พี่สาลีบอกว่าขอให้กอหญ้ามองเห็นนะคะ
เนี่ยเนี่ยนี่
ตบมือโชว์หน่อยค่ะ
อันไหนตบมือแปะดิ
อ่ะตบมือโชว์หน่อยค่ะ <chuckles> อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะปะปะปะ
ตบมือแปะดิ
<chuckles> อ่ะหนึ่งสองสาม
อ่ะ ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ <chuckles> อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
กำลังนับนิ้วเท้าอยู่
<laughs> ลูกหมู
ฮะ
ลูกหมู ลูกหมู ถ้าลุงต๋อง ถ้าลุงต๋องแกล้งน้องน้องทำไงลูก
นั่งไงเต้นไง
ฮะ ทำไง ถ้าลุงต๋อง <laughs> จัดการเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ตีเลย
จัดการเลยใช่ไหมคะ จัดการลุงต๋องไงลูก จัดการลุงต๋องไงคะ จัดการไง จัดการเลยไหม จัดการเลยค่ะ จัดการเลยค่ะ เอาหมดเลยไปเลยเยอะไม่ต้องปิดหน้าบังหมดแล้ว จัดการลุงต๋องไงลูก จัดการไงคะ จัดการไง จัดการเลยจัดการลุงต๋องเลยค่ะ
อ๋อนี่อ่ะอย่าอ๋อจะดูทำปากไง
นั่นแหละโอ้โหเก่งที่สุดเลย
อืมอือเออ เออเออ
<laughs> มีอะไรนะ มี มีพี่ทองดีคือทองประกายแสดบอกว่าหยุมเลยค่ะ
พอแล้วเมื่อวานเจ็บเลย
<laughs> สวัสดีค่ะพี่ป๊อป อืม เก่งเกินไปแล้วนะ <chuckles> อุ้ยลุงต๋องลุงต๋องลุงต๋องแกอีกแล้วจัดการลุงต๋องเลยค่ะ จัดการลุงต๋องไงคะ จัดการเลยค่ะ อ้าว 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 แบบนี้ไม่ได้นะลูกหมู แบบนี้ไม่ได้นะคะ จะรักกันแบบนี้ไม่ได้นะลูก
แบบนี้ก็โดนหอมดิ แบบนี้ก็โดนหอมดิ
<laughs> รักกันแบบนี้ไม่ดีเลยค่ะ
แบบนี้ก็โดนหอมดิ
จัดการลุงต๋องให้ทีได้ไหมคะ เนี่ย
แบบนี้ก็โดนหอมสิ
เนี่ย แม่แม่เอฟซี
แบบนี้ก็โดนหอมสิ
บอกว่าให้ให้หยุมลุงต๋องเลยค่ะ จัดการลุงต๋องเลยค่ะ จัดการไงคะ
หอม
จัดการไงลูก จัดการไงคะ
เนี่ยด่าอยู่
<laughs>
เห็นไหมอ่ะเอาโห
เอาจัดการเลยค่ะ
ไม่เห็นได้ไงวะหยิบหมอนถูกด้วย
<chuckles> เท้าเขาไอ้นี่หรือเปล่า
อืมเท้าโดนอยู่เท้าสัมผัสอยู่เลย
คุณนงรักบอกว่ายิ้มของน้องทำให้โลกทั้งใบน่าอยู่ <chuckles>
เออขอบคุณค่ะ
<chuckles> จันยามากแก้วน้องน่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไหนตบมือดิตบมือ เอฟ ซี ก่อนตบมือแปะๆก่อน
<chuckles> น้องบอกตบๆค่ะ
ตบมือ
ยูซี พี่เป้สายบันเทิงน้องจะพูดได้ไหมครับ คือน้อง ต้องรอโตอะค่ะ เพราะว่าคอที่คอคือวันนี้คุณหมอบอกว่าต้องใส่ยาวๆ
พูด
เพราะว่า ต้องรอโต ต้องรอน้องทำจมูกก่อนค่ะ
อืมให้น้องหายใจเองได้
ที่คอคือ คือน้องเอาไว้หายใจอะค่ะพี่
เออเออเออรู้ไหมล่ะ
น้องเริ่มกินเองได้ก็คือ ก็คือเป็นแค่
เออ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 เขาพูดอะไรของเขาเนี่ย
เป็นแค่เหมือนโจ๊กอะค่ะ <clears throat> โจ๊กหนืดๆ
เหมือนพูดอะไรเมื่อกี้เนี่ยทำปากเนี้ย เห็นทำปากเนี้ยทำปากเนี้ย
พี่กาลเกตสวัสดีค่ะ
เออเออ ไหนทำปากเนี้ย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 
แต่หนูว่าเขาเห็นแสงอะ เห็นเป็นแสง แต่น่าจะไม่เห็นเป็นแบบ เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็น เป็น เป็นภาพอะ ไม่เห็นเป็นภาพ น่าจะเห็นเป็นแสง น้องอายุ หนึ่ง ขวบกับประมาณ สอง เดือนแล้วค่ะ ใช่เหมือนคุยเก่งมากเลยค่ะ
หนึ่งขวบสองเดือนแล้วค่ะ แล้วทำเหมือนคุยเป็นนะเหมือนมีเสียง
น้องอารมณ์ดีสุด ๆเลยค่ะ
แต่แต่อารมณ์ไม่ดีเมื่ออยู่ลุงต๋องสองต่อสอง
<chuckles> อ้วงรักลุงต๋องแหละ เพราะรักจึงหยุม ต้องเสริมจมูก คือน้องต้องทำจมูกก่อนค่ะ เพราะว่า
อ้าวตีเรื่องอะไรเนี่ย
<clears throat> น้องมีรูจมูกแค่ข้างเดียว <chuckles>
อ่ะเอาสองใบเลยคนเดียว
<laughs> อยากคุย อยากคุย
เหมือนเขาคุยอยู่เนี่ยแต่มันไม่มีเสียงไง
คุยหรือบ่นลุงต่องก็ไม่รู้นะ
แต่ไม่มีเสียงไง
ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ พี่สุรางค์สวัสดีค่ะ
คุยแต่ไม่มีเสียง อยากคุยแต่ไม่มีเสียง
โสดโปรดจีบ ขอบคุณนะคะ
อยากคุยแต่ไม่มีเสียง อยากคุยแต่ไม่มีเสียงไออยากคุยแต่ไม่มีเสียง
ต้องรอต้องรอน้องโตอะค่ะ เรื่อง เรื่องศัลยกรรมนะคะ ต้องรอน้องโต
อยากคุยแต่ไม่มีเสียง
อันนั้นมันเป็นเรื่องของอนาคตเลยค่ะ
ไออยากคุยแต่ไม่มีเสียง
อ้วนเอ้ย
อุ๊ย
ใครเรียกวะ
เสียงใครคะ
อ้วนเอ้ย
ใครเรียกใครเรียกว่าอะไรวะ
อ้วนเอ้ย
<chuckles> คุณอรทิพาสวัสดีนะคะ คุณชุลีพร้สวัสดีค่ะ
อ้วนเอ ย
อ้วน อ้วน อ้วน
อ้วนเอ้ย
อ้วน อ้วนใครเรียกอ่ะ
น้องเอ้ย
<chuckles> คุณแม่มาแล้ว
เอาแล้ว
น้องเอ้ย
เอาแล้ว เอาแล้ว
อาตาตา
เอาแล้ว
อาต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 า
เอาแล้ว
อาจะไม่กับแม่นะอาตาอาตา
ตอนนี้ที่น้องรักษาที่ไปหา ที่ไป ที่ไปหา ที่ไปหาหมอบ่อย คือมีอะไรบ้างคะคุณแม่ขา
คือน้องอะค่ะ นี่เลยนะคะ
เรื่องตา
ฝึกการได้ยิน
อา
สายตาเขาอยู่ในโลกมืดเนี่ยน้องจะต้องใช้ชีวิตยังไงแล้วตอนเนี้ยที่ว่าน้องอะค่ะเออเห็นแสงเหมือนกับแสงมันจะวูบออกไปโมงชัดๆเริ่มมาแล้วนะคะ ตอนนี้น้องไม่ต้องควักลูกตาออกใช่ไหม <laughs> ไม่ต้องควักลูกตาออกแล้วใช่ไหมคะเริ่มแต่ไม่ใช่ข้างนี้ข้างนี้ตัดทิ้งไปเลย ก็มาข้างนี้เราก็คอยลุ้นกันแล้วมันไม่ไปรบกวนเนื้องอกที่ตรงนี้แล้วที่ฉีดเนี่ยแล้วก็เลเซอร์ตรงนี้ก็คือเลเซอร์แผลคีลอยด์ของน้อง
<chuckles>
น้องต้องฝึกการกลืน อ่ะเดี๋ยวพูดเนี่ยการกลืน
ใช่ ๆพูดจ๋าๆ
การ
ๆ ๆค่ะ
จ๋าจ๋าจ๋าอาจ๋าจ๋าจ๋าอาจ๋าจ๋าจ๋าอาจ๋าจ๋าจ๋าการกลืน
เหมือนตอนนี้เริ่มแบบว่าให้นับ
ใช
หนึ่ง
่
เขาก็จะเหมือนนับตาม <chuckles>
แต่แต่
อ๋อเดี๋ยวนี้นับหนึ่งแล้วเหรอ
แล้วก็อะไรนะ
นับหนึ่งแล้วนับหนึ่งแล้วนับหนึ่งแล้วกายภาพค่ะกายภาพแล้วก็แผลแผลอย่างที่เออขออนุญาตให้ที่เห็นเห็นเนี่ยค่ะ
อ่ากายภาพ เรื่องแผล
แผลแบบเนี้ยที่รัดรัดอย่างเงี้ยที่เห็นเนี่ยนั่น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 แหละพูดใหญ่
อาจารย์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 
แต่แต่ แต่แต่
อาจารย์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 
และแขนที่รัดแต่หลังจากเนี้ยหลังจากวันที่ยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดเนี่ยเริ่มจะหนักไปเรื่อยๆแล้วของเราอะเริ่มจะหนักเริ่มจะต้องเจอเรื่องที่แบบมันเยอะขึ้นแล้วก็หนักขึ้นแล้วนะคะแล้วก็น้องจะไหวไหมตอนนั้นก็คือ
อืม
ไหวไหมลูก
สู้อยู่แล้วค่ะ อา สู้อยู่แล้วค่ะ
น้องจะมีการฝึกคือกลืน จะฝึกการกลืนเพราะว่าการหายใจเองเนี่ยก็ต้องเป็นอนาคตของวันข้างหน้าเพราะว่า
ทำไมต้องฝึกกลืนเนี่ย ก็ก็กัดกัดได้ไหมเหรอกัดได้กัดกัดได้อ่ะปวดหัวมาก
ไม่ไม่แต่เนี้ยหมอต้องลองไง ไม่ต้องปวดหัวมากเลย
ปวดหัวมาก
มันเป็นเรื่องธรรมดาของลูก
กัดก็กัดได้แล้วมันต้องฝึกกลืนอ่ะ
โอเคอะรักแม่จิอ่ะรักแม่ดิอ่ะจ้ะอ่ะรักแม่ดิอ่ะอ่ะรักแม่ดิตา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 อ่ะทำตาเล็กตาน้อยด้วยตาหวานลูกตาหวานผมยาวแล้วนะ ตอนนี้คือลุ้นน้องมองไม่เห็นไม่เป็นไรขอให้น้องเดินได้ เรื่องพูดคิดว่าพูดเก่งแน่นอนค่ะเพราะว่าแม่พูดเก่งพ่อก็ด่าเก่ง
นึกภาพเด็กเด็กเด็กมองไม่เห็นแล้วเดินได้อะ จะซนขนาดไหน
เขาคงอยากเรียนรู้ไปหมดเพราะว่า
คงแบบจะควานหาไปทั่วแบบ
ประเด็นคือน้องยังไม่รู้ว่าวงกลมเป็นยังไงสี่เหลี่ยมเป็นยังไงสีดำสีขาวเป็นยังไงไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้เลย
ไม่สามารถที่จะรู้อะไรเลยเนี่ยค่ะแขนที่จะต้องไปดูบ่อยๆคือคนละหมออาจารย์หมอที่ศิริราชเมตตามากแล้วก็วันนี้ไปที่พหลพลพยุหเสนานะคะ เขาเมตตามากก็คือเนี่ยค่ะทุกอย่างของน้องต้องต่อเนื่องจุดเริ่มกำเนิดเนี่ยค่ะเนี่ยมันติดก็ต้องไปทุกอย่างแขนขาแผลตาคอหูจมูกเป็นคนละหมอคนละอาจารย์กันเลยที่ว่า น้องเป็นเคสที่โดนมาเป็นเคสของที่นี่เลยก็ว่าได้นะคะ น้องต้องรักษาต่อเนื่องตลอดยิ่งโตยิ่งต้องรีบรักษายิ่งเร่งยิ่งรีบยิ่งรักษาแล้วก็คนที่ประคับประคองอยู่รอบตัวน้องอ่ะก็จะต้อง ต้องสละเวลาได้จริงๆอย่าบอกอย่าบอกว่าเสียเวลาต้องสละเวลาแล้วก็เพื่อจะดูแลน้องได้จริงๆอย่างเงี้ยค่ะต้องให้เวลาโอ๊ยตะมอย
เนี่ย ลุงต๋องมีมีเวลาเยอะมาก แต่มีเวลาแต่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 มีเวลาให้ตัวเองนะ
เอาละจัดการสิลูกจัดการหันไปจัดการลูก ทำไงลูกไม่ให้ผู้ชายโดนพ่อสอนผู้ชายโดนทำไง
ดูทำหน้าดิ
จัดไป อ่ะยังไงต่อทำ
<chuckles>
เนี่ย
ไงลูกต่ออ่ะทาย
นี่ไงผู้ชายโดนตัวเนี่ย
อุ๊ยจัดการลูกจัดการ
นี่ไง
แม่ดูแม่ดูแม่ดูค่ะ
อืมเนี่ย
โอเคอ่ะลุงต๋องอ่ะลูกลุงต๋อง
ผู้ชายโดนตัว
มีถอนหายใจด้วยนะ
เลย จัดเลย
อืม
จัดการมัน
<chuckles>
น้องจัดการไงลูกจัดการยังไง
<laughs>
จัดการไง
ไม่ไม่ทำแล้ว
ตอนนี้วันนี้ที่มาไลฟ์คือคิดถึงแม่เงาะกชกรคิดถึงพี่พลอยคิดถึงแม่ป๊อปอนุสราและคิดถึงอีกหลายๆแม่ที่เมตตาน้องจริงอ่านไม่หมดแล้วก็ยังบอก
ซุบซิบกับแม่แล้วนะ <giggles>
ใช่ น้องเอ้ย น้องจ๋า อ่ะร้องเพลงให้พ่อพ่อแม่แม่ฟังหน่อยดิว่าน้องเก่งแค่ไหนลูก คืออึดมากรักมากรักมาก
ขอบคุณมากค่ะพี่รุ่ง
ใช่ไหมลูก ไหนแม่คุยกับหนู ได้ไหมลูกได้ไหม คิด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 อะคิดคิดคิดจริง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 อะจริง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 จ้ะจริงจริงเต้นเลยนะคะอยากโยกให้ดูเลย
ช่างเป็ดทางโค้งสขอบคุณมากนะคะ
อาเต้นท่าด้วงให้ดูหน่อยเร็ว ตึงปะตึงตึงปะปะ
พี่ลุงอีกฝั่งของพระจันทร์ขอบคุณมากค่ะ
อะจะตึงตึงอะจะจะจะอะจะตึงตึงอะอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งร้องเต้น ตึงตะตึงตึงเออตะตะตึงตะตึงตึงเออตะ โอเคอะตึงตะตึงตึงอะตะหนูเห็นหมอนของหนูเหรอ หนูเอื้อมมาหยิบได้ไงอะ
<chuckles> ก็ของหนูนี่คะอะของหนูนี่คะ <giggles>
แล้วใบนี้ใช่ไหมลูกใบนี้ใช่ของน้องไหม
อะของหนูนี่คะ เออใช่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  <laughs> อ่ะใช่ใช่ใช่
โอ้โห ขอโทษขอโทษขอโทษแล้วใบนี้ใช่ของน้องไหมลูก
อ่าใช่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 
ใช่ไหมลูกอันนี้ใช่ของน้องไหม
<giggles>
หมดจำไม่จุยอ่ะร้องเพลงอ่ะกาจะกาจะกาจะจะเอ้าน้องหยิบได้ไงอ่ะ
อ่า <laughs> ก็ของน้องนี่คะ
น้องฟอร์มใช่ไหมฟอร์มมองไม่เห็นใช่ไหมลูก แม่อยู่ไหนอะลูกอ้วนเอ้ย อ้วนเอ้ย อาตาเอ๋ อ้วนเอ้ยอ้วนตาเอ๋ ทำไมสลาดอย่างเงี้ยลูกฮะ
อืม
หูสัมผัส แต่แปลกมากน้องวันนี้มีคลิปคลิปหนึ่งอะค่ะน้องฟังเสียงแมวน้องรู้ว่าไหนแมวเจ็บปวดอันไหนแมวมีความสุขพอน้องพอแมวอันเจ็บปวดโหยหวนแบบแมวเศร้าเขาร้องไห้ตามเขาร้องไห้เลย รู้ได้ไงว่าเขาเศร้าอะลูก นี่ดูเท้าดินี่
<chuckles> ดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก
อ๋อตะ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 แม่รู้แม่รู้น้องเก่งอะตบมือให้แม่หน่อยค่ะ ไหนทุจ้าพ่อพ่อแม่แม่ก่อนแล้วเพราะพ่อแม่อยากเห็นความสามารถพิเศษของน้องแล้วเนี่ย เขารู้ได้ไงว่าเนี่ยเศร้าอันนี้เสียใจที่มองไม่เห็น วิ เว้ย ใช่เสียงอะไร เครียดโอ้ย เดี๋ยวแม่ก็ลงแล้วลูกเดี๋ยวแม่ก็ลงแล้วขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะคะที่เมตตาน้องพรุ่งนี้ไปหาหมอต่อใช่ไหมคะ
ทานแล้วค่ะพี่ป๊อปขอบคุณมากค่ะ
ขั้นตอนการรักษาของน้องอยากจะบอกว่ามันต้องต่อเนื่องแล้วก็มีอีกหลายอย่างไม่ว่าจะแขนขาข้อพับหูตาทุกอย่างค่อยๆเป็นไป step แล้วก็คอก็ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนท่อเนี่ยค่ะ ทุกสามเดือนอันนี้ถึงทีคือวันที่สี่พฤศจิกา ใช่ไหมลูก
เดือนพฤศจิกายนนี่รู้สึกจะโดนจะโดนเยอะมาก
เยอะมาก
ที่บอกว่า
เยอะจริงๆ
หมายถึงที่เยอะนี่คือดมยาสลบ
เราพยายามถ่ายคลิปเดือนนี้ให้เยอะที่สุดเพราะเดือนหน้าเป็นการผ่าตัดใหญ่
ผ่าตัด
ใหญ่ที่สุดใหญ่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 มาก
เปลี่ยนท่อ แล้วก็
ใหญ่มากแล้วเราก็เลยเก็บไว้เดือนหน้าอาจจะไม่ค่อยเห็นพวกเราบ่อยก็
ผ่า ร่างกาย
ต้องต้องขอโทษพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะคะเพราะว่าเดือนหน้าเราอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยไม่ได้ไลฟ์บ่อยอาจจะคลิปเก่าๆวนนู่นนิดนี่หน่อย
เพราะว่าน่าจะอยู่โรงพยาบาลซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะที่โรงพยาบาลจะเก็บคลิปไม่ค่อยได้
ก็เลยวันนี้
แล้วก็ถ่ายไม่ได้เนาะ
ถ่ายไม่ได้ต้องต้องให้เขาแอบถ่ายเป็นแบบภาพนิ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้แบบเป็นเรื่องเป็นราวไลฟ์สดอะไรพวกนี้คงจะจะลำบากนี่ต้องให้เกียรติสถานที่เขาเมตตาเราและเมตตากอหญ้านะคะ
นิดๆ
ต้องขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะคะที่เมตตาติดตามเป็นพลังใจให้หนูจนกว่าหนูจะเดินได้ และหนูก็จะยิ้มให้ทุกคนอย่างนี้ทุกวันใช่ไหมลูก
สู้ค่ะ อา สู้ค่ะ
ค่ะไหว้สวยๆด้วยค่ะลูก
อะขอบคุณคะ
ขอบคุณค่ะสว่ยๆด้วยลูกอ่ะสวยๆสวยมือตรง่มือตรง
ขอบคุณคะ อา ขอบคุณค่ะก่อนเร็ว
อ้วนทำมือตรงมือตรงมือตรงสวยๆอ่าและเอียงหน้าหวานด้วยลูก
ขอบคุณค่ะ เออ
ยิ้มหวานด้วยค่ะ ทำตาเล็กตาน้อยด้วยที่แม่สอนนะลูก นั่นบายบายเขาบายบายกันข้างนี้แต่ลูกดิฉันบายบายนี่ค่ะ
<laughs>
นี่ฟันกรามขึ้นค่ะ
<coughs> ฟันกรามขึ้น
ฟันกรามขึ้นเป็นไข้ทรมานอ่ะไหว้สวยๆไหว้พ่อแม่แม่อีกทีจะลงไลฟ์แล้วค่ะ
<coughs> <laughs> <chuckles> เอ่อ มีแบบแม่ ๆ หลายท่านนะคะที่บอกว่า ทำไมไม่เปิดเพลงของเด็กให้ฟัง เปิดนะคะเปิดทั้งวัน
เปิดทั้งวันค่ะแต่พอดีตอนที่ไลฟ์ต้องขออนุญาตจริงๆนะคะมันมันจะโดนลิขสิทธิ์เราเลยไม่สามารถที่จะให้พ่อพ่อแม่รับทราบได้ว่าเราเปิดทั้งวันทุกวันเป็นเนาะ
อา ได้เวลา suction แล้วค่ะ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ
ขอแป๊บหนึ่งขอแป๊บหนึ่ง
<coughs> หันทางนู้นหน่อย หันทางนู้นหน่อย หันทางนู้น